갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
อันยองค่ะทุกคนวันนี้วาก็มาอยู่ที่ BTS วงเวียนใหญ่แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววาจะไปที่สยามนะคะ แล้วก็ไปหอศิลป์แล้วก็กิน bearhouse กันก็คือ vlog เนี้ย ตอบสนองกิเลสวามากเลยเพราะว่าปีที่แล้วก็คือไม่ได้ไป วันนี้ก็เลยจะไปกันนะคะทุกคน ไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกัน BTS มาแล้วค่ะทุกคน
Next station, Siam. Interchange with Sukhumvit Line. Doors will open on the right-hand side of the train.
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สยามแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป bearhouse กันก่อนนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปหอศิลป์กัน เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้าน bearhouse นอเป็นมัทฉะละกันค่ะไซส์ M ค่ะ
ไปค่ะสวัสดีค่ะ ขอใบเสร็จด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าใส่ถุงไหมคะ
ใส่ก็ได้ค่ะ
คุณลูกค้าเป็นมัทฉะไซส์ M ใส่ไข่มุกหวาน100%รายการเดียวนะคะ ขอบคุณมากนะคะกันนะใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ชาเขียว bearhouse มาแล้วทุกคนคือแบบเราไม่เคยกินเลยแล้วคือแบบเราจะมาลองกินกันนะคะทุกคน มุกดึบมากค่ะทุกคน ชาเขียวก็หวานมากเหมือนกัน สดชื่น เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันต่อเลยนะคะทุกคน ไปกันเลยดีกว่า นี่ค่ะทุกคนเราก็มาอยู่ในร้าน daruma แล้วนะคะทุกคนแต่เราจะไปสั่งอาหารกันนะคะทุกคนซึ่งการสั่งของเขาเนี่ยก็จะแบบเป็นการสแกนดูดิ เนี่ย สั่งก็คือต้องสแกนสั่งนะคะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้นี่นะคะพอสแกนไปก็จะเป็นตารางเมนูให้ สั่งอาหารแบบนี้เลยค่ะทุกคนก็คือแบบเนี้ยก็จะไม่แบบไม่เปลืองกระดาษที่แบบ ต้องสั่งอาหารเขาเยอะมากอะทุกคน ก็คือแบบดีมากๆเลยค่ะทุกคนมีทุกอย่างเลยแล้วก็แบบมีทั้งซูชิแล้วก็ซาชิมิแล้วก็น้ำต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนตอนนี้เมนูที่ว่าสั่งไปก็มาถึงแล้วแต่ก็นี่ก็คือยังมาไม่หมดนะทุกคน
อืมยำอร่อย มีผู้ยำอีกจะได้ไม่คาว
อืม อร่อยจริง
อืม ยำอร่อยจริง
นี่ก็คือค่าเสียหายของวันนี้นะคะทุกคน ต่อคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทานมื้อกลางวันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นไงบ้างคะเพื่อนอร่อยไหม
อร่อยมาก นี่เราคิดว่าในราคา299บวกเนี่ยได้กินเยอะขนาดเนี้ยถือว่าคุ้มมากเลยนะ
จริงทุกคนก็คือกินเรากินคุ้มมากก็จุกไม่ไหวก็คือ
จุกมาก แล้วอย่างนี้นี่เรากินเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อดีล่ะ
เราก็จะไปหอศิลป์กันต่อนะคะทุกคน
โอ้งั้นไปกันเลยไหม
งั้นไปกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยดีกว่า
ไปเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาถึงหอศิลป์กันแล้วนะทุกคนเอ้ยว่าอยากมามากอะคือแบบ ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะทุกคน
เอามึงทำไมประตูมันปิด
บ้าเฮ้ย
ไม่มึงมันปิด
มึง <laughs> มันปิดทุกคนดูนี่สิมันปิด
เอ้า หรือมันมีทางเข้าอื่นอ่ะ
หอศิลป์ เออจริงมึงมันอาจจะมีทางเข้าอื่น ทางข้างล่างไงมึง
ไม่ ไม่ข้างล่างก็ปิด
อ้าวทุกคนมีประกาศปิดให้บริการเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ตั้งแต่วันที่31ถึงวันที่3มกรา
แล้วคือเรามาวันที่3
ก็คือไม่ได้ดูประกาศก่อนเลยนะคะทุกคนก็เลยมาแบบงงๆ
เปิดพรุ่งนี้แม่
เศร้ามาก นี่นะคะเราก็จะมาร้านคาเฟ่มาชิมาชิเองค่ะทุกคน
คนเยอะมาก
ชอบงานอาร์ตน่ารักนี้มากเลย เรารู้มาว่าเนี่ยคืองานอาร์ตของซีบิวเราก็เลยแบบเล็งร้านนี้ไว้แล้วตอนเราเดินหลง หาร้าน bearhouse ไม่เจอ ใครจ่าย
มึงก็ไปก่อน
อ๋อ เดี๋ยวเลือกนะคะแป๊บนึง นี่ค่ะ ผสม นี่เราสั่งครบ250 บาทเขาจะให้เป็น พวงกุญแจให้เราเลือกนะคะทุกคน งั้นหนูเอาอันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะทุกคนร้านชื่อมาชีมาชีนะคะก็คือร้านเนี้ยตกแต่งน่ารักปุกปิกมากเดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูนะคะทุกคนแต่ตอนเนี้ย เราชอบวันนี้มากเลยเว้ยทุกคนคือแบบ น่ารักมากเป็นพวงกุญแจของซีบิวนะคะเป็นผลงานของซีบิวเอกกับมาชีมาชีนะคะ คือแบบ มันเป็นพวงกุญแจที่น่ารักมากคือเราชอบมากค่ะทุกคน ก็คือแบบเป็นการทดแทนที่เราไม่ได้ไปหอศิลป์นะคะทุกคนเราก็ได้อันนี้แทน เรา insert ให้ดูนะคะทุกคน
เสร็จยัง ฉันจะถ่าย
นี่นะคะเมนูเราก็มาถึงแล้ว ของเราเป็นชาเขียวจัสมินส้มนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะไปลองกินเลยดีกว่านะคะทุกคน มากินกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน รสชาติมันกินวิตามินซี <chuckles> วิตามินซีแบบน้ำอะไรเงี้ย มันก็แบบ มันจะมีรสชาติแบบอ่อนๆนะคะทุกคนจะเป็นส้มแบบอ่อนๆแล้วก็ชาเขียวอ่อนๆคือแบบทุกอย่างอ่อนๆคือแบบ รวมกันแล้วมันก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกอร่อยดี อืม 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 พอดูดแบบลึกเข้าไปเราจะรู้สึกสดชื่นยิ่งขึ้นนะคะทุกคน แต่โดยรวมก็คือชอบ ที่จับแก้วอันเนี้ยคือแบบมันน่ารักมากแบบปุ๊กปิ๊กมากอะทุกคน คือแบบน่ารักมาก อร่อย
แพ็กเกจจิ้งแพ็กเกจ
นี่นะคะเพื่อนเราอยากเป็นยูทูบเบอร์บ้างนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคืออาก็จะมารีวิวน้ำของ machi machi นะคะจะบอกว่าของจริงคือแบบน่ารักมากอ่ะดูดิ packaging ก็คือดีมากแล้วคือน้ำคืออร่อยมากๆทุกคนดูดิ อีดอกคือดีจริงและคืออร่อย วันนี้นะคะเราก็มากับเพื่อนมาค่ะรีวิวน้ำค่ะ
รู้สึกสดชื่นอร่อยสุดนะคะทุกคนคือแบบ
จริง
มันได้กิน แล้วทำไมบทฉันมีแค่นั้นก่อน
มีแค่นี้
รังแก นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป BTS กันแล้วนะคะทุกคน
อร่อย
อร่อยมาก ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ 2022 แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะในวันปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโควิดกันนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย